ลัคนาราศีมังกร ดวงการงานในเดือนมีนาคม 2568 ครับพื้นชะตาชาวมังกรมีดาวพระศุกร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนกรรมะการงานอาชีพหน้าที่ครับตลอดทั้งเดือนยังครองมาตรฐานที่ว่าดวงมหาอุดครับงานโดยรวมดีมากๆดีที่สุดในรอบปีนะครับหยิบจับทำสิ่งใดทำให้เต็มที่ผลรออยู่แล้วนะผลของความสำเร็จ แต่ทั้งนี้มีช่วงต้นเดือนก็มองว่างานดีจริงๆนะครับไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดแต่เป็นเรื่องที่ดีด้วยนะเพราะว่าพระพุธดับนะเป็นดาวเฉพาะคุณเรียกว่าดวงชะตาพิเศษ อริศัตรูจะดับแพ้ภัยแพ้พ่ายตัวเองไปนะครับงานยากคุณทำได้งานประจำงานบริษัท คุณเหนือกว่าคู่แข่งด้วยนะครับใครคิดไม่ดีไม่ร้ายกับคุณเขาจะแพ้ภัยตัวเองไปนะครับแล้วก็ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเช่นเดียวกันนะครับดาวพุธถอยหลังกลับมาเนี่ย มีเรื่องต้องระวังอยู่นะครับแต่เรื่องดีๆก็มีนะเรื่องของการงานนะอาทิตย์ย้ายไปช่วยครับงาน ก็จะดีขึ้นฟื้นขึ้นแล้วก็มองเรื่องของ งานยากๆคุณจะทำได้หรือว่ามีเกณฑ์ได้แก้ไขปัญหางานในที่ทำงานแล้วผ่านได้นะครับเพียงแต่ระวังเรื่องของ ศัตรูเรื่องของการทำงานครับอาทิตย์มาดาวพุธมาอยู่ที่เรือนการเงินจะกระทบเรื่องของการเงินตัวเลขครับพิจารณาให้รอบคอบ ส่วนท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้าก็มองว่าช่วงต้นเดือนค้าขายดีค้าขายคล่องครับไม่ได้มีปัญหานะครับเพียงแต่ระวังช่วงปลายเดือนแค่นั้นแหละครับ เรื่องของการเงินตัวเลขให้ละเอียดรอบคอบอีกครั้งนะครับถือว่าการงานดีอยู่แล้วนะเพียงแต่ ต้องตรวจสอบให้ละเอียดนะครับการงานท่านเจริญก้าวหน้าได้ครับ ชาวลัคนาราศีมังกรขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดีมีดวงดีแล้วก็การงานเจริญก้าวหน้าครับ ดวงการเงินในเดือนมีนาคม 2568 ครับ พื้นฐานชาวลัคนาราศีมังกรมีดาวพระราหูนะเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเรื่องของการเงินรายได้นะครับแล้วก็ทรัพย์สินเดือนนี้ราหูเดินหน้าปกติเรื่องดีดาวพระศุกร์มาเป็นมหาอุดนะครับมากระตุ้นทรัพย์ครับการเงินการหาได้ช่วงนี้รู้สึกว่าทำอะไรจะดูดีไปหมด รายได้สภาพคล่องถือว่าดีนะงานประจำงานบริษัทดีอยู่แล้วมีรายได้พิเศษด้วยนะครับมีดาวมาช่วยเหลือเรื่องของทรัพย์สินนะดาวพระพุธนะครับดวงชะตาพิเศษดวงพลิกกลับ ใครที่รอคอยการเงินอยู่นะรอคอยการทดแทนตกเบิกเคลมประกันสินไหมทดแทนหรือว่าใครมีสถานะเป็นเจ้าหนี้อยู่นะเดี๋ยวมีเกณฑ์ได้รับคืนนะครับรอฟังข่าวดีได้นะครับถือว่ารายได้ดีไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับครึ่งเดือนแรก ครึ่งเดือนหลังครับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนมรณะย้ายไปนะกระทบชิ่งรายได้ยังคงดีครับเพียงแต่จะมีรายจ่ายนะจุกจิกกวนใจนิดหนึ่งครับระมัดระวังเกี่ยวกับรายจ่ายเกี่ยวกับการสังคมครับ มี ส่วนหนึ่งคุณอาจจะเป็นรายจ่ายเรื่องของภาษีสังคมที่มากขึ้นนะการมีใจฟูมีเงินดีนะก็จ่ายไปเยอะที่สำคัญเนี่ยตำแหน่งนี้ต้องระวังคนมาขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินครับ ใจแข็งไว้นะครับใจฟูเกินไปนะรักตัวเองรักครอบครัวดีกว่านะครับให้ไปแล้วเพราะว่าดวงมันจะติดตามทวงถามยากครับ รักตัวเองเป็นหลักนะครับการเงินโดยรวมถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับชาวมังกรเดือนนี้ อีกทั้งยังมีดวงเรื่องของโชคลาภเด่นนะโชคลาภการเงินดูในคลิปถัดไปนะครับถือว่าวางแผนให้ดีท่านรวยเร็วครับ ท้ายนี้ครับขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดีมีการเงินที่ดีตลอดไปครับ ลัคนาราศีมังกร เช็คดวงชะตาโชคลาภกันนะครับในเดือนมีนาคม 2568 ครับ โดยพื้นชะตาชาวมังกรมีดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวพระอังคารนะครับบรรดาเรื่องของโชคลาภลาภผลลาภลอยลาภแบบฟลุกครับ พระอังคาร ต้องเหนื่อยก่อนนะครับ ต้องเหนื่อยก่อนแล้วได้โชคได้ลาภจากการทำงานก็ดีนะทั้งเดือนเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงแต่มีรายได้พิเศษเงินก้อนเข้ามานะจากงานที่ทำอยู่ค้าขาย เหนื่อยขึ้นแต่ยิ้มได้รายได้เข้ามาเป็นโชคลาภครับ สายลงทุนสาย ที่ใช้ความรู้ความสามารถก็มีนะแต่ต้องดูให้ดีละเอียดรอบคอบนิดนึงนะครับ มีเกณฑ์ที่ได้มาโชคลาภมาแล้วต้อง จ่ายหรือว่าบริจาคทำบุญไว้นะครับทำให้มันตรงกับวิถีดวงแล้วท่านก็จะได้ควบคุมรายจ่ายจุกจิกกวนใจไว้ได้นะครับหรือว่ามีเกณฑ์อย่างนั้นนะครับแล้วก็พระศุกร์ยังเป็นตำแหน่งมหาอุดนะครับ กระตุ้นทรัพย์โชคลาภเด่นเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะลุ้นรางวัลถือว่าเด่นที่สุดนะครับในรอบปีนะครับ ชาวมังกรเด่นมากๆนะครับ ถือว่าเลขมงคลเสริมดวง เลขนำโชคสำหรับทั้งเดือนเนี่ยมีคำพยากรณ์ถัดไปนะครับ แต่ภาพรวมกว้างๆถือว่าชาวลัคนาราศีมังกรมีโชคลาภเด่นมากๆนะครับทำอะไรก็มีแต่ความสำเร็จมีรายได้พิเศษหรือว่าเงินก้อนรออยู่นะครับท้ายนี้ครับขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดี มีดวงโชคลาภ มีดวงเศรษฐีเป็นของคุณครับ